พิชัยลุยโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60+ ลดสินค้าราคากว่า 20,000 รายการ รับนโยบายเติมเงินหมื่นผู้สูงอายุ พิชัยสุดไวรับนโยบายเติมเงินหมื่น กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จัดโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60+ ประสานผู้ผลิตผู้ประกอบการ ห้างค้าส่งค้าปลีก ห้างท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อแพลตฟอร์มออนไลน์กว่า 200 ราย ลดราคา 3 กลุ่มสินค้าที่ผู้สูงอายุจำเป็นต้องใช้ สูงสุด 86% ยาว 91 วัน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายค่าลดค่าครองชีพ 10,000 ล้านบาท นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ร่วมมือกับภาคเอกชนจัดทำโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60+ ตอบรับนโยบายรัฐบาลในโครงการเติมเงิน 10,000 บาท กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวนกว่า 3 ล้านราย โดยได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่าย ห้างค้าส่งค้าปลีก ห้างท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อ แพลตฟอร์มออนไลน์ รวมกว่า 20,000 รายการ ลดราคาสินค้าสูงสุด 86% ระยะเวลา 91 วันเต็ม ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 30 เมษายน 2568 ทั้งนี้ในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 กระทรวงพาณิชย์ได้มีกำหนดการออกบูธจำหน่ายสินค้า ณ ชุมชนเคหะร่มเกล้า ซึ่งจะนำสินค้าที่เป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้สูงวัย เป็นสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัด เพื่อให้กลุ่มวัยเก๋าได้เลือกซื้อสินค้าตามความต้องการด้วยค่ะ
เราก็รับลูกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ท่านได้กดปุ่มแจกเงิน10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุ 3 ล้านกว่าคนนะครับ เราก็มารับลูกว่าเราก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะขายสินค้าในราคาถูกนะครับ ให้กับผู้สูงอายุนะฮะเพื่อที่จะให้ เงิน10,000 บาทของผู้สูงอายุเนี่ยกลายเป็น 12,000 13,000 14,000 นะครับ เราก็จะได้ดำเนินการ ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป 30 มกราถึง 30 เมษายนนะครับ 91 วันนะครับรวมแล้ว นอกจากนี้เราก็จะมีการแสดงเหมือนกับจัดขายสินค้านะฮะที่ ชุมชนร่มเกล้านะฮะที่เป็นชุมชนของผู้สูงอายุนะครับในวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเราจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็อยากให้ผู้สูงอายุมาใช้จ่ายกันเยอะๆนะครับ จะได้ ใช้เงิน10,000 บาทให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อันนี้กระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะยืนยันว่าเราดำเนินการเรื่องนี้ จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดการใช้จ่ายได้ประมาณ10,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 30,000 ล้านบาทครับ อันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ ให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะฮะตอนนี้ขอยืนยันนะครับ เศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมเนี่ยกำลังไปได้ดีมาก ผมยืนยันนะครับ เพราะว่าเราจะดูว่าการลงทุนเพิ่มเป็น 1.13 ล้านล้านนะฮะ แล้วก็การส่งออกก็ได้ 5.4% เนี่ย ถ้าเกิดเรามีการบริโภคเพิ่มขึ้น การแก้ปัญหาหนี้หรือหนี้ครัวเรือนลดลงได้เมื่อไหร่ เศรษฐกิจใจเราจะพุ่งเลย ผมขอยืนยันนะครับ แนวโน้ม แนวเศรษฐกิจเราเนี่ยไปได้ดีแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กังวลแล้วก็ท่านก็อยากจะสนับสนุนทุกทางนะครับเพื่อให้ประชาชนมีการมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ เพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ นอกจากนี้แล้วเหมือนที่ทางในแง่ของพรรคเองเราก็อยากเข้ามาดูโครงสร้างราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ ว่าสินค้าอันไหนที่แพงเกินไปคิดราคาโขกประชาชนเกินไป เราก็จะลดราคาพยายามเข้าไปดูโครงสร้างราคานะครับ เรามีสินค้าควบคุมแล้ว 57 รายการนะครับ เราก็จะเพิ่มสินค้าควบคุมก็คือเกิดเครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องกรองอากาศนะครับสองอันนี้ก็จะดำเนินการในการเข้าไปสู่ในเครื่องการควบคุม ในสินค้าควบคุมด้วยนะครับ นอกจากนี้สินค้าอื่นๆ เราจะเข้าไปดูโครงสร้างต้นทุนนะครับ ถ้าอันไหนไม่เหมาะสมเราก็จะเข้าไปขอความร่วมมือในการให้เขาลดราคา หรือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อกันก็อาจจะต้องดำเนินคดีกันเพื่อให้ราคาสินค้าลดลง ประชาชนจะได้มีความสุขครับ ช่วงนี้ เรากำลังไปได้ดีนะครับ ประชาชนต้องกลับมามีความสุขให้ได้นะครับ นี่คือแนวโน้ม และวิธีแนวทางของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบให้กระทรวงพาณิชย์มาดำเนินการเรื่องนี้ครับครับผม